ก็ติ๊กนะคะฝากถึงผู้ประกอบการ SME นะคะทุกคนว่าคือตอนนี้ เราอยากให้คุณลองเปิดใจนะคะเปิดใจใช้สินค้าของเราก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะว่าจะมาเป็นตัวแทนกับเราดีไหมนะคะก็สำหรับการที่เราจะเข้ามาร่วมธุรกิจกันนะคะติ๊กอยากจะให้ทุกคนนะคะอย่าพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะไปนะคะอย่าปล่อยโอกาสเมื่อโอกาสที่มาถึงแล้วเนี่ยเราควรจะคว้าไว้นะคะเพื่อที่จะทำรายได้ต่อไปนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี รายการธุรกิจที่ช่วยคุณตั้งต้นธุรกิจและต่อยอดได้อย่างยั่งยืน กับช่วงธุรกิจนั่งทุนในสัปดาห์นี้ พบกับยาสีฟัน ATK Whitening 3D ยาสีฟันแบรนด์ไทยที่ไม่เหมือนยาสีฟันทั่วไปตามท้องตลาด เพราะโดดเด่นด้วยสูตรสมุนไพรแท้ เนื้อเจลเข้มข้นฟองสีฟ้า ไม่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาล พร้อมช่วยให้ฟันของคุณขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลมหายใจสดชื่นมากขึ้นกว่าเดิม จากการรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศโดย CEO สาวสวย คุณเบญจมาศ ทิพย์ประชาบาล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับคุณติ๊กนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ ATK Whitening 3D นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับว่า ATK Whitening 3D คืออะไรครับคุณติ๊กครับ
ก็ตัวนี้นะคะก็เป็นยาสีฟันที่เน้นช่วยเรื่องฟันขาวนะคะก็สกัดมาจากนาโนนะคะจุดเด่นของเขาก็จะเน้นเรื่องฟันขาวนะคะแล้วก็ลมหายใจสดชื่นนั่นเองค่ะ
ครับที่มานะครับของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดจากอะไร
ก็เกิดจากจุดด้อยของติ๊กเองนะคะก็คือติ๊กเป็นคนที่มีฟันเหลืองก่อนที่จะได้มารู้จักกับยาสีฟันตัวนี้นะคะ
ครับผม ครับเมื่อก่อนฟันเหลืองแต่ทุกวันนี้ฟันขาวและสวยมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับอ๋อนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ก็
ครับ
เพราะว่าจุดด้อยของตัวเองก็คือฟันเหลืองใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เราก็ใช้ยาสีฟันทั่วไปนะคะก็
ครับ
มีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นผลนะคะแล้วก็เดินตามท้องตลาดทั่วไปก็ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะเซเว่นนู่นนี่นั่นก็ศึกษาการตลาดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
จากนั้นเอามาทดลองใช้เองนะคะเมื่อไม่เห็นผล
ครับ อืม
ใช้ไปทุกอย่างแล้ว
ครับ
เริ่มไม่เห็นผลแล้วติ๊กก็เลยเข้าตรงไปถึงโรงงานเลยนะคะเพื่อเสนอเขาว่ามีจุดเด่นอะไรที่ทำให้ฟันเราขาวขึ้นจริงๆได้บ้างนะคะก็พบว่าก็คือตัวไวท์เทนนิ่งนั่นเองนะคะที่ช่วยเรื่องฟันขาว
ครับ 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 จริงๆแล้วที่ผ่านมาเราก็มีการศึกษาก่อนใช่ไหมฮะว่าจริงๆสมุนไพรอะไรที่ทำให้ฟันขาวใช่ไหมฮะแล้วคุณติ๊กก็ไปคุยกับโรงงานนะครับพอคุยกับโรงงานตรงนี้ออกมาก็ต้องมีการทดสอบ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้ระยะเวลานานไหมฮะในการทดสอบหรือผลิตภัณฑ์กว่าจะออกมาได้
อ๋อตรงนี้นะคะติ๊กก็เมื่อเสนอความต้องการให้กับทางโรงงานนะคะแล้วก็ติ๊กก็เอามาทดสอบเองนะคะโรงงานก็ส่งมาให้ทดสอบแล้วติ๊กก็ทดสอบเองใช้เวลา1เดือนนะคะ
ครับ ครับ
1เดือนผ่านไปก็เริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าฟันเราใสขึ้นนะคะแต่มันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นึกออกไหมคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ว่าการใช้ยาสีฟันทั่วไปของเราก่อนหน้านี้
ครับ
ก็มีการเมื่อทำความสะอาดไม่ล้ำลึกอะค่ะ
ครับคือผลิตภัณฑ์ทั่วไปของยาสีฟันเนี่ยสมมุติเราใช้ปุ๊บเนี่ยนะฮะส่วนมากปัญหาที่เกิดคือมันไม่สามารถที่จะทำความสะอาดในปากเราได้เต็มที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ สองการที่โฆษณากันเต็มที่เลยว่าใช้แล้วฟันขาวพอใช้จริงๆกลับไม่เห็นผล
อือฮึ
แต่ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของคุณติ๊กเป็นอย่างไรบ้าง
หลังจากที่ติ๊กทดสอบนะคะติ๊กทดสอบมาแล้วก็คือมันเห็นผลจริงๆนะคะก็ขึ้นกับระยะเวลา1เดือน1เดือนผ่านไปติ๊กก็ใช้ติดต่อกันนะคะใช้ทุกวันโดยที่ไม่ซีเรียสว่า
ครับ อืม ครับ
จะ แบบมาโฟกัสที่ฟันว่าเฮ้ยมันจะขาวจริงๆไหมใช้ไป
ครับ
เรื่อยๆก็เริ่มมีคนทักแล้วว่าฟันขาวขึ้นใสขึ้นนะคะ
อ่าฮะ ครับ
จากนั้นทุกคนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นติ๊กก็เลยโอเคงั้นยาสีฟันตัวนี้สามารถทำให้ฟันเราขาวขึ้นจริงก็
อืม ครับ
สั่งให้โรงงานผลิต
อืม
นะคะ
ซึ่งจริงๆโรงงานที่ผลิตก็มั่นใจได้ว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างนะฮะ
ก็มี GMP นะคะแล้วก็มีฮาลาลนะคะแล้วก็เขาก็ได้รับรางวัลต่างๆ
ครับผม มีฮาลาลครับ อ๋อครับก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดลูกค้าจะที่จะใช้ ATK ก็สามารถใช้ได้ทุกศาสนามั่นใจได้เลย
ใช่ค่ะมั่นใจได้เลยค่ะ
ครับคุณติ๊กช่วยบอกส่วนผสมหน่อยได้ไหมครับว่าส่วนผสมหลักของสมุนไพร ที่อยู่ใน ATK เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อ๋อตัวนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ whitening นั่นเองนะคะแล้วก็มันจะมีสารสกัดเข้มข้นจากสมุนไพรนะคะก็มีพิมเสนการบูรเมนทอล
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็พวกเกลือ
อืมครับซึ่งแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันคุณติ๊กครับผลตอบรับที่ลูกค้าซื้อ ATK Whitening 3D ไปแล้วเนี่ยมีผลตอบรับหรือเสียงตอบรับอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่ใช้ไปแล้วทุกคนเลยนะคะก็การันตีมาว่า Whitening 3D by ATK นะคะสามารถใช้และเห็นผลจริงๆนะคะวันนี้ก็พาไปดูรีวิวนะคะสำหรับคนที่ใช้จริงและเห็นผล
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันแล้วเรากลับมาพูดกันต่อนะครับ
โอเคค่ะ
ระยะเวลาที่ลูกค้าซื้อไปใช้นะครับสมมุติผมซื้อมาใช้เนี่ย เห็นผลใช้เวลานานไหมครับที่ว่าบอกได้เลยว่าฟันเริ่มขาวขึ้น
เห็นผลในระยะเวลา1 เดือนนะคะ
1 เดือนก็จะเห็นผลแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะเอาละครับและตอนนี้มี
ใช่
dealer อยู่นะครับก็จำนวนหนึ่งแล้วนะครับการบริหารจัดการของ dealer หรือตัวแทนจำหน่ายนี่เรามีแผนการบริหารจัดการอย่างไรฮะ
ก็ตอนนี้นะคะติ๊กจะแบ่งโซนเป็นภาคนะคะตอนนี้มี
ครับ อืมครับ
dealer ใหญ่นะคะของภาคคนหนึ่งแล้วก็เราจะให้ dealer ใหญ่คนนี้ค่ะกระจายสินค้าไปยังตัวแทน
ครับ
นะคะแต่ละเขตแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะคะ
ครับซึ่งก็แบ่งเป็นเขตอีกนะครับแล้วตอนนี้ครบทุกเขตหรือยังฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะตอนนี้คือเราติ๊กเป็นคนใต้นะคะติ๊กก็จะให้ชาวใต้ใช้ก่อนนะคะ
เกือบทุกจังหวัด ครับ อ่าฮะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังจะลามไปทั่วประเทศเลย
<laughs> คาดว่าอย่างนั้นค่ะ
นะฮะ และการบริหารจัดการสต็อกล่ะฮะว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเป็น dealer แล้วจะต้องสต็อกมากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้ dealer ใหญ่ของภาคนะคะสต็อก
ครับ
10,000 หลอดค่ะ
10,000 หลอด
ใช่ค่ะ
ต่อภาคใช่ไหมฮะแล้วก็กระจายไปตามจังหวัดที่ตัวเองดูแลอยู่
ใช่ต่อภาค ใช่แล้วก็จะมีเอเย่นนะคะเอเย่นเป็นของละจังหวัดก็จังหวัดละ
ครับ
5,000 หลอดนะคะเพื่อกระจายตัวแทนอีกครั้งหนึ่ง
อืม 5,000 หลอด ครับแล้วถ้าเกิดคนสนใจมาเป็นตัวแทนรายย่อยนี่จะต้องลงทุนหรือว่าจะต้องสต็อกขนาดไหน
ตอนนี้ก็เปิดบิลขั้นต่ำนะคะแค่ 24 หลอดเองค่ะก็สามารถเป็นตัวแทนขายได้แล้ว
ครับ อืม ครับบอกรูปแบบการลงทุนได้ไหมครับต้องลงทุนอย่างไรบ้างติดต่อมาอย่างไรยังไงรายละเอียด
รูปแบบการลงทุนนะคะก็ตอนนี้ไม่ซีเรียสเรื่อง
ครับ
จะให้ลูกค้าเข้ามาลงทุนแต่ว่าติ๊กอยากให้ใช้สินค้าดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจแล้วก็สามารถที่บอกต่อได้นะคะก็เมื่อใช้เองแล้วเรามั่นใจนะคะเราก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดบิลได้ละเราสามารถที่จะไปบอก
อือฮึ อือฮึ ลูกค้า
ลูกค้านะคะ
ครับ
ว่าเราใช้แล้วดียังไงนะคะ
อือฮึ
ก็หลังจากนั้นก็สามารถที่ทักมาหาตัวแทน
ครับ
จำหน่ายทั่วประเทศเพราะว่าติ๊กตอนนี้ติ๊กไม่ได้ขายปลีกนะคะก็จะให้ทาง
อือฮึครับ
dealer เอเย่นตัวแทนเป็นคนกระจายสินค้า
แล้วโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจของผลิตภัณฑ์ ATK ตัวนี้
ก็คาดว่า
ครับ
อยากให้ whitening ตัวนี้นะคะ
ครับ
กระจายไปทั่วเมืองไทยเลยนะคะเพราะว่าติ๊กมั่นใจว่าคุณภาพตัวนี้เห็นผลและก็ได้มาตรฐานจริงๆนะคะ
อือฮึ ครับ เป้าหมาย ของ ATK ที่วางไว้อนาคตจะต้องเติบโตไปถึงขนาดไหน
ก็มองว่าอยากให้ ATK Whitening 3D นะคะ
ครับ
มีการส่งออกอะค่ะ
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมีแผนที่จะไปเปิดตัวที่นู่นบ้างอย่างไรบ้างแล้วมั่ง
ตอนนี้นะคะยังไม่ได้คิดค่ะอยาก
อ๋อยังไม่ได้คิดครับก็ตอนนี้กำลังเติบโตอยู่ในประเทศไทยก่อน
ใช่
นะครับซึ่งเริ่มต้นจากภาคใต้
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วก็กำลังเติบโตไปแต่ละจังหวัดทั่วๆประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ผลตอบรับที่ผ่านมาเคยมีลูกค้า มีคอมเมนต์อะไรบ้างไหม
ตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์เลยค่ะ
ไม่มีคอมเมนต์เลย
ก็คือแบบว่าพูดคำเดียวว่าใช้ดีมากแล้วก็
คุณติ๊กกำลังจะยืนยันว่าลูกค้าออกไป100คน ความชอบความชื่นชมมี100คนเลย
ใช่ 100%นะคะก็คือสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกอย่างที่บอกก็คือลมหายใจสดชื่นกว่า
100% ครับ อืม
ท้องตลาดทั่วไปนะคะแล้วก็ในผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเขาจะไม่เหมือนท้องตลาดทั่วไปท้องตลาดทั่วไปเนี่ยแปรงแล้วบางครั้งออกมาจากห้องน้ำคือลมหายใจคุณหมดเลย
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้ตัวนี้นะคะช่วยควบคุมลมหายใจนะคะได้ถึง12ชั่วโมงนะคะ คือไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเลยอะค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเลย
ใช่มันจะสดชื่นตลอด
ครับคุณติ๊กครับคุณติ๊กมีเคล็ดลับอะไรครับที่จะทำให้ ATK Whitening 3D ตัวนี้นะครับก้าวเดินไปสู่ข้างหน้าได้
ก็สำหรับติ๊กนะติ๊กคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ dealer ของเรานะคะ dealer ระดับภาคนะคะตรงนี้นะคะติ๊กเลือก
ครับ
dealer ที่มีความสามารถนะคะสามารถวางแผนการตลาดได้ดีนะคะ
อือฮึ
ก็ตรงนี้ก็ขอชื่นชมเขาเลยนะคะสำหรับ
ครับ
dealer และก็ตัวแทนทุกคนนะคะที่ทำให้ Whitening 3D ของเรา เป็นที่รู้จัก
ครับ
ในตอนนี้นะคะ
ครับคุณติ๊กครับคุณติ๊กได้รับรางวัลมานะครับถือว่าเป็นการการันตีสินค้า ATK ระดับหนึ่งแล้วนะครับอยากจะให้คุณติ๊กการันตีอีกทีครับเพื่อให้ลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมทางบ้านมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ ATK Whitening 3D ครับ
ก็สำหรับตัว ATK Whitening 3D ตัวนี้นะคะก็ได้รับรางวัล ล่าสุดมานะคะก็คือรางวัล Super Brand นั่นเองนะคะช่วยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่า Whitening 3D ATK ตัวนี้ไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงินค่ะ
ครับก็เท่ากับว่าจริงๆถ้าเกิดลูกค้าซื้อไป และใช้แล้วไม่ถูกใจหรือใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
คืนคุณติ๊กได้เลย
ใช่ใช่อันนี้เรารับคืนเลยค่ะเพราะเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะว่าตัวนี้นะคะโรงงานเขาได้มาตรฐานนะคะแล้วก็สารสกัดคือผ่านอย.นะคะ
ครับ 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 เป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
100% นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือคุณติ๊กเองก็ทดสอบการใช้นะครับและปัจจุบันก็ใช้อยู่ดูฟันของคุณติ๊กนะฮะสวยงามมากนะครับติ๊กครับช่วงท้ายนะครับอยากจะให้คุณติ๊กพูดให้กำลังใจผู้ประกอบการ SME หรือผู้ชมที่กำลังสนใจที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับ ATK Whitening 3D ครับ
ก็ติ๊กนะคะฝากถึงผู้ประกอบการ SME นะคะทุกคนว่าคือตอนนี้ เราอยากให้คุณลองเปิดใจนะคะเปิดใจใช้สินค้าของเราก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะว่าจะมาเป็นตัวแทนกับเราดีไหมนะคะก็สำหรับการที่เราจะเข้ามาร่วมธุรกิจกันนะคะติ๊กอยากจะให้ทุกคนนะคะอย่าพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะไปนะคะอย่าปล่อยโอกาสเมื่อโอกาสที่มาถึงแล้วเนี่ยเราควรจะคว้าไว้นะคะเพื่อที่จะ ทำรายได้ต่อไปนะคะ
ครับและนี่คือในหนึ่งมุมแนวความคิดของคุณติ๊กนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมฝากไว้นะครับ ATK Whitening 3D นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ฟันขาวสะอาดปราศจากกลิ่นปากนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งมีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นโรงงาน
ใช่ค่ะ ใช่
อย.
ใช่
นะครับหรือว่าจะเป็นฮาลาลใช้ได้ทุกศาสนาครับฝากไว้ครับถ้าเกิดสนใจที่จะร่วมลงทุนกับคุณติ๊กติดต่อมาได้ที่คุณติ๊กเลยครับเบอร์โทร
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็เบอร์โทร 0872818091 นะคะ
Facebook ครับ
Facebook ก็ติ๊ก ATK ค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถแอดไลน์นะคะก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องกลับลาคุณติ๊กแล้วก็กลับลาผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ